กันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางกองกำลังผาเมืองเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามชายแดนด้านจังหวัดเชียงราย หลังจากที่ถูกน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือน รวมถึงสาธารณูปโภคที่ได้รับความเสียหายหลายพื้นที่ กำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สองและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบเอ็ดกองกำลังผาเมืองจัดชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดนหลังได้รับผลกระทบน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ตกหนักส่งผลให้ทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายหลายพื้นที่ในเขตอำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงและอำเภอแม่สาย
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่จันครับมีราษฎรหมู่บ้านบ้านสันกองตำบลแม่ไร่เส้นทางนั้นถูกตัดขาดบ้านเรือนประชาชนเสียหายบางส่วนพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงพื้นที่บางส่วนป่าพื้นที่บ้านสวนป่านะครับตำบลแม่ฟ้าหลวงนั้นเส้นทางก็ถูกตัดขาดเสาไฟฟ้าโค่นล้มบ้านเรือนประชาชนเสียหายบางส่วนและพื้นที่อำเภอแม่สายได้แก่บ้านแม่สายตลาดสายลมจอยตำบลเวียงพางคำบ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนตำบลแม่สายบ้านสันยาวบ้านห้วยไคร้ตำบลห้วยไคร้บ้านเรือนประชาชนนั้นเสียหายบางส่วนล่าสุดสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ